สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Master ATM นะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผมในเกม Fear and Hunger 2 Termina ในสรุปจบแบบของ Ending C นะครับ ซึ่งเป็นตอนจบที่เลวร้ายที่สุดของเกมนี้ วิธีการจบนั้นก็เหมือนเดิมครับ สังหารทุกคนให้หมดและไปที่หอคอย พูดคุยกับพิกเล่ จากนั้นเราก็ยินยอมที่จะเป็นเครื่องสังเวยให้กับเทพเจ้าที่แท้จริงที่มันนั้นรับใช้อยู่ นั่นก็คือ The Sulfur God เทพเจ้าที่มีตัวตนไม่ชัดเจน ที่มีสัญลักษณ์บูชาสามเหลี่ยมในสามเหลี่ยม และไม้กางเขนกลับหัว ตำนานเล่าว่าเทพเจ้าแห่งกำมะถันถูกสร้างขึ้นในช่วงที่ออเมอร์นั้นขึ้นสู่สวงสวรรค์ในขณะที่ออเมอร์แกะสลักรูปเคารพของเขาเพื่อก้าวขึ้นสู่การเป็นเทพเจ้า จิตใต้สำนึกและส่วนที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้น ความชั่วความเกลียดชังของเขานั้นได้ถูกโยนลงไปในบ่อกำมะถัน โดยที่ออเมอร์ไม่ได้รู้ว่าสิ่งที่เขาทิ้งลงไปนั้นมันไม่ได้ตาย แต่มันกลับก่อกำเนิดเป็น The Sulfur God เทพเจ้าที่ชั่วร้ายที่สุด เป็นความชั่วที่บริสุทธิ์อย่างแท้จริง หลังจากที่เรายินยอมที่จะเป็นเครื่องสังเวยให้กับเทพเจ้ากำมะถันแล้ว คุณจะถูกพาไปยังโลกที่มืดมิด และได้พบกับ The Sulfur God หลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นไม่มีใครสามารถบอกได้ แต่พิกเล่นั้นได้พูดออกมาว่า
แก จะต้องทุกข์ทรมานจากแสงแดดที่แผดเผาผิวหนัง และกิ่งก้านที่เย็นเยียบพร้อมจะแช่แข็งแกจากภายในสู่ภายนอก และแกก็ต้องตะเกียกตะกายลุกออกมาจากหลุมกำมะถันที่มืดมิดและทรมาน เพื่อกลายเป็นบางสิ่งบางอย่าง เป็นตัวแทนของลัทธิกำมะถันที่ยิ่งใหญ่
ใช่ มันจบอย่างนี้จริงๆครับ ก็คือมึงถูกสังเวยฮะ ถูกเผาถูกสังเวยโดยเทพเจ้ากำมะถันและพิกาเล่เนี่ยจริงๆไม่ได้รับใช้เลย จริงๆแล้วพิกาเล่เนี่ยรับใช้เทพเจ้ากำมะถันหรือ The Sulfur God นั่นเองนะครับ แล้วถ้าเราสังเกตดีนะครับ เราจะเห็นได้ว่าศัตรูหลายๆตัวในเกม Fear and Hunger 2 Termina นั้นมีลักษณะที่ถูกแผดเผา ไม่ว่าจะเป็นผิวหนังที่แข็งขึ้นจากการเผาไหม้ การกรอบ การหลอมรวม หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ มันทำให้ผมคิดว่า The Sulfur God นี่แหละที่เป็นตัวการนะ แล้วก็จริงๆพิกาเล่มันก็หลอกใช้เลอมากกว่า ทำให้ข้อสันนิษฐานอีกอย่างหนึ่งผุดขึ้นมาในเกมนั้นก็คือเรื่องของแดน ถ้าเราสังเกตดีๆ แดนบอกว่าเขาเห็นสัญลักษณ์สามเหลี่ยมในสามเหลี่ยมและมีไม้กางเขนกลับหัว อยู่ในบ้านของเขาและเบาะแสสุดท้ายที่เขาเจอก็คือในอพาร์ตเมนต์เชื้อรา จากนั้นแดนก็เจอทางตันนะครับและถ้าเกิดคุณเล่นเป็นแดนแล้วได้พบกับนิเดิลเมื่อสังหารนิเดิลได้แล้วก็ทำการเย็บแผลให้เสร็จ แดนจะพูดกับตัวเอง มันเปรอะเปื้อนไปด้วยเครื่องสำอางและเลือด สีหน้าของเขายังเยือกเย็นในรอยยิ้มที่น่าขยะแขยง มีบางอย่างที่คุ้นเคยเกี่ยวกับตัวเขา บางอย่างที่ทำให้แดนนั้นนึกถึงพ่อตาของเขานั่นก็คืออิลเนอร์วอนดัชผู้มีพระคุณของเขา พ่อของหญิงสาวที่เขารัก และเป็นคนที่สังหารหญิงสาวที่เขารักด้วยเช่นกัน แม้สิ่งที่เขาเห็นมันจะน่าเหลือเชื่อแค่ไหนก็ตาม เขาก็อดคิดไม่ได้ว่า นั่นอาจจะเป็นพ่อตาของเขาจริงๆก็ได้ แต่ถ้าหากเขาไปเจอกับสติชเชตหญิงสาวที่ได้เย็บปิดปากของเธอเป็นบางส่วน และก็มีรอยเย็บจำนวนมากกระจายอยู่ตามร่างกายของเธอ เมื่อแดนกำลังวินิจฉัยศพของสติชเชตทำให้เขาได้รับรู้ว่าใบหน้าของเธอนั้นบิดเบี้ยวจนจำไม่ได้นะ แต่ถึงอย่างนั้นผู้หญิงคนนี้ก็ทำให้แดนนึกถึงใครบางคนอย่างน่าประหลาด ไม่ว่าใบหน้าของเธอจะเสียโฉมแค่ไหน แดนก็จำอีลิเซ่ได้ และผู้หญิงคนนี้ก็รูปร่างหน้าตาเหมือนเธอ จนแดนมั่นใจ 100%เลย แต่มันจะเป็นไปได้ยังไงในเมื่อเธอตายไปแล้ว และถ้าหากคุณวินิจฉัยอีกครั้งนะ แดนก็จะพูดออกมาเลยว่าอีลิเซ่ส่วนสาเหตุที่สติชเชอร์และนิดเดิลนั้นเข้ามาอยู่ในพีฮาวิลได้อย่างไรตอนนี้ก็ยังคงเป็นปริศนากันอยู่นะครับ ก็ยังไม่มีใครมีคำตอบเรื่องนี้ และนี่ก็คือเรื่องราวการจบเกมในแบบ Ending C ของ Fear and Hunger 2 Termina นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจง่ายๆโดยการคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมไปก่อนนะ สวัสดีครับ